อันนี้ก็ถือ
เอาอัน เอาเสียบลงหั่นนะ เสียบลงแล้วก็บัดทีนี้ก็เคาะใส่หั่นเด้ มันโป่งมันก็สิดังเลย นั่นแหละ เออ เคาะคุดูหั่น
อืมแต่มันสิเส้นขึ้นมาแล้ว ได้ยินเสียงเว้าก็นั่นแล้ว เป็นวันเป็นวันอยู่
สวัสดีจ้า มาเก็บปลาอีกแล้วเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่หึฟอง ที่สิบสามบ่หึ สิบสามกันยาบ่หึ
จันทร์ที่สิบสามกันยายน
เออ วันจันทร์ที่สิบสามกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่มื้อนี้มาเก็บปลาอย่าน้องหน่อยก่อนเด้อมื้อนี้ มันเป็นครึมๆว่ามันบ่แดดว่า ก็เลยเอาน้องหน่อยก่อน อย่าฝ่าวว่านไปทางคุณหลายมันเข้าป่าผักเกษตรมันบ่เห็น ว่านลงใกล้ๆนี่แหละว้าวๆตัวใหญ่คักเนี่ย ถ้าไม่หนวดปลาดุกเลย เห็นบ่จ้า นี่นะอยากได้ตัวซ้ำนี่นะ จ้าฝูงมันนี่นะ
ขาวก็ส้นไฟเป็นมัน
ขาวคนละขาวคนละตัวมีสองขาว เห็นบ่พอมันรุ่นนี้นะ นี่นะนี่นะ เออ
ที่ไงมัน เป็นขาวไงคือไปเห็นมัน
เอาไงบ่เห็นบ่ลักหนีหรอบ่
กินเบ็ดซะแล้วบ่ เบ็ดชิดไปละติ
อืม ไว้เอาเบ็ดมาซิดก็อ้ำเอาอ้ำเอาเลยแหล้ว บ่เห็นเลย ทองขาว
เบ้ยคน นี่นี่ แล่นขึ้นฝั่ง
หมดแอ่นแซนกับหม่อง เหลือจักนิด มันอิ่มบ่ล่ะพ่อมึงซ้ำนี่ คือบ่เพิ่มขึ้นในจักเครื่องถ้วยนะ มันแรงผัดบ่ได้เจียคันฝนตก อิ่มแล้ว นี่ทองขาวมาแล้วหั่นเด้ ตัวเดียวหั่นบ่ เอา ตื่น เดี๋ยวเราไปเบิ่งหนองใหญ่บัดนี้ มาเบิ่งหนองใหญ่ เอาผักเกษตรมาอั่นใส่ ไว้หลายเติบ แต่ว่าหม้องเพิ่นกินเหยื่อนี่บ่เอาใส่ เคาะปอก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 น้ำก็วุ่น นั่นล่ะ ติงเลย ว้ายเดี๋ยวเบิ่งแหน่พอมึงเดี๋ยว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  เพิ่นพากันแล่น หนองใหญ่เด้นี่ ปั่นน้ำให้เพิ่นแล้วน้ำปกติแล้ว ว้าว เป็นจั่งใดจ้าม่วนบ่ เป็นตาเบิ่งบ่ ปลากดนะคะปลากด ไม่ใช่ปลาดุกปลากดมีสี่ตัว มีขาวขาวสี่ตัว สี่ห้าตัวพู้นแหล้ว คู่หนึ่งขาวสองขาว ห้าหกตัวอยู่ดอกขาวน้องนี่ พูดตัวหนึ่ง พูด จุ่มกันอยู่นี่สี่ห้าตัว ห้าสี่ห้าตัว นี่จุ่ม ตัวหนึ่งอยู่พูด เอามือมาใส่บังกล้อง <laughs> สี ขาวขาว เหียเขาฟังละบาดนี้ เหียเขาฟังละบาดนี้ มีปลาผักเกษตรเต็นเสยนั่นละว่านี่ พูนบ่ได้ไปเอาอันเงาพุ่นมาใส่หันเนาะ เอา มาใส่ซื่อนี่ เอาอยู่แก่ๆพุ่นนะ ไปเลิงมาในพองบ่ได้เสียบ มาใส่หัน ใส่หัน อันไม้อันนั้นมาโหลดไม้ยูมา
อันนี้นี่โอ้โหนี้
เอาเอาออกจากหมองสิเกีย หมองเกียเนี่ย แล้วก็เลยว่าไปเอาตัวนั้นมาใส่ หัน เบิดล่ะ เบิดล่ะ เบิดแอนแซนล่ะ ไม่ได้ตัดมันไม้ไผ่อีกพุ่นพุ่นลำหนึ่งไม้ไผ่พุ่น มาสัก เป็นจังใดเป็นตะเบิงบ่พุ่น
ข้างโคก
ฮะ
เกษตร
ข้างกระยูมันลงตัว เฮาขึ้นไปหางัวบัดนี้ จะพาขึ้นมาแล้วก็มาเอาหญ้าให้งัวไปตัดน้ำคลองบักม่วง ใส่จ้า ดังไฟอีใส่ กลุ่มดังไฟโยงยาน เป็นคึมคึม ว่าใดแท้ว่าเป็นเพิ่นสิหิวเพราะลมเพราะตาย นางจอยนี่ก็เบ้ย ปินก้นออกให้ลูกเลาะปอง ลูกกินนมนอกหัว ว่าเป็นเพิ่นสิหิวเป็นตะล่มตะตาย สวย มึงไปอักกินนมบ่บอกแม่ มาเมื่อเช้าเห็นตั้งแต่ยืนผู้หนึงยืนอยู่ทางในคอกผู้หนึงยืนอยู่นอกคอกแหละแหนแตบแตบแตบอยู่เอา ว่าได้แทนเพชรจังสันตัวนี้สันดอก แต่อย่าหัวคือหยังเนี่ย <laughs> ผู้หนึงอยู่ในคอกผู้หนึงอยู่นอกคอกวิ่งก้นออกให้ลูกเสย เอาให้ลูกกินนม แม่ละคืดน้ำมาสั่น <laughs> ว่าแม่น่าสิหิว ตอนรมรอดตายที่สันเดือ นี่รู้ยาเพิ่น เต็มเต็ม อิงติงยังบ่กิน ไปกวดถิ่ม เสียดายแห้ง อันนี้ก็ปนกันกับหญ้าอันนั้นเด้นี่กับหญ้าปลูกเด้นี่ จังกินให้ ดุดกินหากิน หญ้าอันหวานหั่นล่ะวะ ดูดมึงดูดปานหมูเว้ย จักดูดหาหยัง เพิ่น เพิ่น เคยเห็นบ่งัวกินหญ้าปานหมู ดูด ดูดหมดสุโตเป็นหมองปากไผหมองปากมัน <laughs> เอาปะแอะแปะอยู่ เป็นหูสวอสแวอยู่เพิ่นหมุนหาหญ้าอันนั้น หมุนหาหญ้าอันปลูกไหมหญ้าบานไหม เอาโลด เจ้าพากันเอาคักๆ บ่ได้แท้เพิ่นละไปลอยกินนมอยู่ก้นแม่แม่ก็ปิ้นก้นออกให้ลูกกินเสย เฮาก็เพ้อเฮาก็พ้อ ห่วงว่าซั่นย้านมันหิวมาแท้ <laughs> มันน่ะลักกินอยู่ ก็บ่มีประโยชน์แล้วเนาะเอาไปขังไว้ก็ได้ปิ้นก้นออกให้ลูกกินเสย อืมยังไงรถออกมาล่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะพ้อกันคลิปใหม่ นี่กินข้าวกันบาดนี่เก้าโมงสิบโมงละ หิวข้าวแล้ว สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ